สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับ สวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมากินกุ้งแม่น้ำเผานะครับ กุ้งแม่น้ำเผาแกล้มกับ เอ่อ ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับมื้อนี้เป็นพริกเขียวเด้อพี่น้องผักเฮามีโหระพาหอมบัวครับ มีหอมป้อมมีเอ่อ หอมเปรย์หิมะบาดทีนี้พี่น้องย่างหวานๆนะครับบ่ต้องเอาแบบอันนั้นแรงปานใดหวานๆกำลังพอดีกินเลยนะพี่น้องเนาะ อืมมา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 พู้นน่ะ มาแซ่บนำกันนะครับเด้อ หาหม้องวางอันถาดก่อนเด้อพี่น้อง ขออนุญาต อืม กินหัวมันนี่ล่ะก่อน กินหัวมันนี่ล่ะ อืมอยากนำบ่ครับ อยากนำบ่ มาเด้อ มาเด้อ อืม มันดีครับ มื้อวานนี้ไปแมคโคร ไปซื้ออั่นแซลมอนมาให้ตานำแล้วก็เลยจัดมา อืม ตุ้ยเข้าไปครับ ซีฟู้ดของเรา อื้อหือ สุดยอด นุ่ม ฟ้าก็ร้องบึ้มๆอยู่พี่น้อง ร้องอยู่ทางใดบุ อื้อหือ น้ำจิ้มก็แซ่บซีฟู้ดมื้อนี้ อร่อยสุด ตุ้ยเอาคักคัก อื้อหือ สุดยอด ความมันก็อยู่หัวมันนี่ล่ะเนาะ อืม เนื้อหวานเด้งมาก อือ ถูกใจน้ำจิ้มแรงมื้อนี้ แซ่บแรง เข้ากันคัก พี่น้องเอ้ย อืม ตุ้ยคักคักเนี่ยครับ ซื้อมาประมาณเกือบเกือบสามโลพู้นล่ะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่าซื้อมากินแต่เจ้าของ ครอบครัวได้กินนำเบิดครับผมซื้อหยัง พวกทะเลพวกแพงๆ ปูไข่ดอง กินจนเบื่อแล้วครับ แม่กับน้องกับตา แซลมอนก็มื้อวานก็ซื้อมาให้แต่ตากับน้องกินเท่านั้นล่ะ ผมก็บ่ได้กิน อื้อ เนื้อมันแบบแซ่บอีหลีเดะพี่น้อง บัดนี้มันเข้ากันกับซีฟูดแหม อื้อ เบิ่ง น้อยหลายจนสิเบิดซีฟูดก็ได้ มื้อหลายบัดบ่อยาก บัดบ่กินหลายมื้อหลายน่ะ <coughs> งึดเจ้าของคือกัน อืม ขออภัยพี่น้อง อืม อืม อยู่หัวมันเนี่ย มันดีคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้นน่ะ ของตานี่ต้องแกะไว้ให้เลาเอาครับ เพราะว่าเปลือกมันแข็ง อืม ฟ้าร้องอยู่ทางใดล่ะตา
ผาแงนวัดนี้ไปลิ้น
เป็นตาตกดีเนาะ ทางนั้นเนาะ
อืม
ยามใดยามนั้นแหม ฟากภูไปแหมเนาะ จังหวัดเลยน่ะ
ตกมาก ตกอยู่
ฟากภูบ้านผมไปนี่เป็นจังหวัดเลยเด้พี่น้อง ตกดีดีฝน
นำทางยกนี่มันก็ข้ามมา
ยามใดก็มืดแต่อยู่นั่นล่ะ
บางทางนี่ก็คืมลัดเป็นทางถ้ำดูเฮา
ทางหลังนี่เป็นภู แต่ว่าหลังใกล้ใกล้นี่ต้นบักม่วง เอ๊ย ต้น อั่น บักนาว มาเอาแหน่พี่น้อง มีแต่ อั่น หน่วยใหญ่ใหญ่ กินนำก็บ่ทันเพราะว่าบ่ได้ขายหั้นนะ ป๊าด ปีนี้น่ะรู้สึกว่าสิใหญ่เดะตา ปีนี้รู้สึกว่าใหญ่กว่า อั่น ปีที่แล้วแหม
ฝนมันตกบ่เศร้า เลยสมบูรณ์ครับ บ่ได้ขายแล้วมีบัตรเฮียน
ผู้ใดก็ปลูก <laughs> คิด คิดพ้อเป็ดเนาะ กินกุ้งนี่ ขออภัยพี่น้องเด้อ อืม
แม่ลืมบอกแม่มันไปซื้อหัวอาหารให้เขาก็
ว่าอาหารเบิดติ
หัวอาหารเบิดว่า ปลามันตัวเขาแขนพวกปลาเค็งใหญ่
ปลาเข็งติ
อืม
อืม พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะมันมัน เสียดายน้ำจิ้มหน่อยครับ เฮ็ดซีฟูด อั่น ซีฟูดมันน้อยโพด
เรียกได้เวลาเลยสิ เรากินข้าวสวยสองสามคำ
แม่ต้มไส้ไว้อยู่
ใช่ยังไง
ไส้หมู ไส้ใหญ่ที่ อั่น เนาะเอามาเฮ็ดแล้วตาว่าแซ่บหั้นนะ ก็เลยต้มไปเปื่อย
คุณคน
อื้อ ฮ้อง เอาตัวสุดท้าย คุ้ยให้มันเบิดเลยครับนี่ ซีฟูดนี่ อื้อ เปรี้ยวหวานเผ็ด มันครบรส มันก็เลยแซ่บครับ ซีฟูดน่ะ อืม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ